เราขอแต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าพระยาปราบหงสาวดีช้างทรงคู่บารมีของเราการกล้วยเธอก็ยังไม่รู้สินะว่าเรากำลังจะมีลูกด้วยกันลูกนี่ฉันกำลังจะได้เป็นพ่ออย่างนั้นเหรอตอนออก,กอแก้วเรียกพ่อสิลูก ถอนแห่งหงสาทั้งหลายด้วยแสนยานุภาพของกองทัพหงสาวดีเราพร้อมแล้วที่จะมอบความเจ็บปวดนั้นคือนกักพวกอายุธยาพวกหงสากำลังล้อมตีหัวเมืองด้านตะวันตกพวกเราจะต้องนำกำลังไปช่วยโดยด่วนชบาแก้วพาลูกหนีไปพวกหงสามันบุกแล้วการกล้วยองคงเนือหัวทรงให้เตรียมจัดทัพเดี๋ยวนี้เลย ฉันอยากให้เธอสนใจฉันมากกว่านี้ฉันแต่งงานกับก้านกล้วยนะไม่ใช่เจ้าพระยาปราบหงสาตอนนี้ลูกเนี่ยของลูกกำลังตกอยู่ในอันตรายลาก่อนนะท่านเจ้าพระยาปราบหงสาเราจะจัดก,การพวกหงสาไม่ให้มันกลับมาเหิมเกริมกับอยุธยาได้อีกเลือดอยุธยายังไงก็ไม่มีวันแปลเปลี่ยนเป็นเลือดหงสาไปได้ กำจัดพวกมันให้สิ้นซาก yeah!